좋아하는 색깔로 black and pink 선택했어요.
信心这么大， 리사加油！
难了，太难了。哦。
ลิซ่าบาร์หรือแม่บาจีนที่เรียกตัวเองว่า ห้าเจ็ด และ ห้าแปด เป็นกลุ่มแฟนคลับกลุ่มใหญ่จากประเทศจีนที่คอยสนับสนุนลิซ่าค่ะ ตอนนี้โปรเจกต์ใหญ่ของแม่บาจีนกำลังจะเริ่มต้นขึ้น คือการสนับสนุนโซโล่อัลบั้มเดี่ยวอัลบั้มแรกของลิซ่า และตอนนี้ก็ได้เปิดใจใน Space จากกิจกรรมดีๆจากบ้านลินทีม และหม่อมมีที่แสนอบอุ่นน่ารักค่ะ ก่อนอื่นต้องขอยินดีกับแฟนคลับอย่างบ้านลิซ่าบาร์ค่ะ ที่มียอด donate ได้มากถึง เก้า ล้านหยวนแล้ว คิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ สี่สิบหก ล้านบาทไทยเลยทีเดียวค่ะ ลิซ่าบาร์หรือแม่บาจีนบอกว่าจุดเริ่มต้นในการติดตามมาเป็นแฟนคลับของลิซ่า เกิดจากด้วยความชอบที่ลิซ่ามีความโดดเด่น มีความเป็นตัวเอง และแม่บาจีนคอย support ลิซ่ามาตั้งแต่เป็นเด็กฝึก ซึ่งตอนนั้นยังไม่เดบิวต์เลยด้วยซ้ำค่ะ และอันที่จริงจะมีคนที่ดูแลลิซ่าบาร์คนเก่าด้วย ในสมัยที่เป็น trainee หรือเด็กฝึก แต่ตอนนี้ก็กลายมาเป็นแม่บาจีนคนนี้ แต่คนก่อนก็ยังคอยติดตามลิซ่าอยู่ตลอดจนกระทั่งถึงตอนนี้ แม่บาจีนเล่าเรื่องโปรเจกต์สร้างโรงเรียนประถมในยูนนาน ชื่อลิซ่า และได้เริ่มสร้างลิซ่า Love Dance Studio ขึ้นในประเทศจีน ด้วยความคิดที่จะสร้างโรงเรียนนานแล้ว แต่ได้เริ่มโปรเจกต์นี้อย่างจริงจังเมื่อปี สองพันสิบเก้า และที่อยากสร้างก็เพราะลิซ่าเป็นคนที่รักการเต้น และลิซ่าก็รักเด็ก ลิซ่าเหมาะที่จะเป็นแบบอย่างของเด็กๆในประเทศจีนด้วยค่ะ backdrop ที่ฮือฮาเป็นอย่างมาก ที่แม่บาจีนจัดต้อนรับลิซ่าใน ยู วี ยู ซีซั่นที่สอง ที่ลิซ่าได้ไปร่วมรายการจีนในครั้งแรก ลิซ่าบาได้คอนเซปต์หรือแรงบันดาลใจมาจากไหน แม่บาจีนบอกว่า backdrop รูปนางเงือกกำลังเป็นกระแสในเมืองจีน เลยใช้คอนเซปต์ให้ลิซ่าเป็นนางเงือก และด้วยความที่อยากจะสร้างความประทับใจให้กับน้องลิซ่า เนื่องในโอกาสที่ได้ไปร่วมงานครั้งแรกในเมืองจีน แต่ก็น่าเสียดายที่ทางแม่บาจีนได้เตรียม backdrop ตอนจบรายการด้วยค่ะ แต่เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดทำให้ลิซ่าของเราไม่ได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศจีนค่ะ ช่วงแรกๆที่ลิซ่าบินไปจีนบ่อยๆ แต่ด้วยสถานการณ์และตารางงานที่เยอะมาก ทำให้ลิซ่าไม่สามารถพบปะกับแม่บาจีนได้ แฟนคลับที่นั่นเสียใจบ้างหรือเปล่าที่ไม่ได้เจอลิซ่า แม่บาจีนบอกกับเราว่าไม่เสียใจหรือรู้สึกผิดหวังเลยค่ะ เพราะว่าเข้าใจในสถานการณ์ทุกอย่าง แม้ว่าจะได้เจอหรือไม่ได้เจอก็เข้าใจดี มีคำถามที่ถามว่าสินค้าที่ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ในประเทศจีน ตอนนี้เป็นอย่างไร แฟนคลับในประเทศจีนชอบกันหรือไม่ แม่บาจีนบอกว่าผลตอบรับในประเทศจีนที่ลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์นั้น ผลตอบรับดีมากๆ อย่างล่าสุดโฆษณา vivo ในเมืองที่แม่จีนอยู่ ไปไหนก็จะเจอป้ายของ vivo ค่ะ และแฟนคลับทุกคนก็จะออกไปถ่ายรูปเช็คอินตามป้ายแต่ละเมืองที่มีภาพของลิซ่าปรากฏอยู่ และได้ซื้อโทรศัพท์ vivo เพื่อสนับสนุนลิซ่าอีกด้วย และบอกมาอีกว่าโทรศัพท์ vivo ถ่ายรูปได้สวยมากๆเลยค่ะ คำถามอีกคำถามคือชอบลิซ่าในลุคไหน ในโซโล่อัลบั้มเดี่ยวของลิซ่า คุณอยากจะเห็นลิซ่าในลุคไหน แม่บาจีนบอกว่าไม่ว่าจะลุคไหนแฟนคลับที่จีนก็ชอบค่ะ แต่แฟนคลับที่จีนนั้นเขาจะเป็นกลุ่มความชอบ ถ้าเป็นแบบมัมมี่แม่ๆก็จะชอบแนวหวานๆ ส่วน fanboy กับ fangirl นั้นจะชอบแนวที่เท่แซ่บๆ แฟนคลับที่ประเทศไทยอยากจะบอกว่ารู้สึกประทับใจของขวัญที่ลิซ่าบาจีนให้กับลิซ่าทุกครั้ง เพราะว่ามันดูน่ารักดูใส่ใจ อยากจะรู้วิธีเลือกของขวัญอย่างไรให้กับลิซ่าค่ะ ด้วยความที่ครอบครัวของลิซ่าบาจีนนั้นจะชอบดูแฟชั่นวีคอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีที่จะปรึกษาเพื่อนๆบ้าง เกณฑ์การเลือกของขวัญจะใช้ความรู้สึกเหมือนเลือกของขวัญให้กับลูกสาว และเสื้อที่แม่บาจีนใส่ส่วนมากจะซื้อตามที่ลิซ่าเคยใส่ค่ะ แฟนคลับที่ไทยบอกว่าเรียกลิซ่าบาจีนว่าฮองเฮา และแฟนคลับที่ไทยเป็นสนมเอก แม่บาจีนรู้เรื่องนี้กันหรือเปล่า แม่บาจีนออกจะถ่อมตัวนิดนึงค่ะ บอกว่าไม่มีตังค่าคำถามเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแสนรักของลิซ่าอย่างน้องแมวค่ะ แม่บาจีนเป็นแฟนคลับใครในสมาชิก หก แอล Family แม่บาจีนบอกว่าเขาชอบลีโอ และบอกว่าลูอิสนั้นอ้วนที่สุดค่ะ ถ้าไม่ใช่ติ่งเคป๊อป คนจีนทั่วไปรู้จักลิซ่าหรือเปล่า แม่บาจีนคิดว่าลิซ่าดังที่จีนมากๆ อย่างที่บริษัทที่แม่บาจีนทำงาน จะรู้กันดีว่าถ้าซื้อของมาใหม่ก็คือจะซื้อตามลิซ่า และก็จะโดนแซวตลอดว่าลิซ่าต้องใช้ของชิ้นนี้แน่ๆ ส่วนมากร้านที่จีนจะลงสินค้าโปรโมทที่ลิซ่าใส่ไวมากๆ ทำให้สินค้าในประเทศจีนนั้นโซเอาอย่างรวดเร็วค่ะ และล่าสุดที่แม่บาจีนซื้อก็คือเสื้อสีส้มที่ลิซ่าใส่ไปเดินเล่นกับพี่จีซูค่ะ แฟนคลับที่ไทยถามแม่บาจีนว่าเคยไปตามลิซ่าในงานอีเวนต์บ้างหรือเปล่า แม่บาจีนบอกว่าเคยเจอลิซ่าหลายครั้งแล้วค่ะ ทั้งไปงาน fansign ไปคอนเสิร์ต มีครั้งหนึ่งที่แม่บาจีนไปร่วมงาน fansign แล้วใส่เสื้อเซลีนไป ลิซ่าก็เลยทักว่าว้าว ใส่เซลีนด้วยล่ะคะ แม่บาจีนก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ ซื้อตามลิซ่า เบื้องหลังการทำงานสนับสนุนของลิซ่าเหนื่อยบ้างหรือเปล่า มีตรงไหนที่ยากไหม แม่บาจีนบอกว่ากลางคืนถึงจะมีเวลาได้ดูแลอย่างเต็มที่ เพราะว่าตอนกลางวันก็ต้องทำงานเหมือนกันค่ะ ก็มีความยากบ้างเหนื่อยบ้าง คนไม่พอบ้าง แฟนคลับถามว่าซินแสปักวันโซโล่มีฤกษ์วันมังกรทองของลิซ่าในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ทางบ้านลิซ่าบาร์มีความพร้อมในการ support โซโล่ลิซ่ามากน้อยแค่ไหนแล้ว แม่บาจีนบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่ลิซ่าบาร์แค่บ้านเดียวค่ะ ยังมีแฟนคลับอีกหลายบ้านที่พร้อม support ลิซ่าอีกเยอะมากๆ ดังนั้นความมั่นใจลิซ่าบาร์เรียกได้ว่าเต็มร้อยมากๆค่ะสำหรับเรื่องการสนับสนุนโซโล่ลิซ่า และโซโล่ลิซ่าที่จะมาถึงนี้ ฝั่งจีนมีเซอร์ไพรส์อะไรเตรียมไว้บ้างเพื่อโปรโมทลิซ่า แม่บาจีนบอกว่าที่จริงมีแผนโปรโมทไว้เยอะมากๆ แต่รอทาง วาย จี ประกาศปักวันโซโล่ก่อนค่ะ เก็บไว้เป็นความลับนิดนึง และสิ่งที่อยากจะฝากถึงแฟนคลับที่ไทยหรือฝั่งอินเตอร์ แม่บาจีนบอกว่าที่จริงอยากจะมาเที่ยวที่ประเทศไทยค่ะ และอยากจะให้ทุกคนติดตามและสนับสนุนลิซ่าไปด้วยกัน สุดท้ายถ้าลิซ่าฟัง space นี้อยู่ อยากจะบอกอะไรกับลิซ่า แม่บาจีนฝากคำว่าคิดถึงลิซ่ามากๆค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆจากบ้าน lili ทีมค่ะ และแฟนคลับลิซ่าที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมาก
You wrote you like me, right?
เยอะขอบคุณค่ะไม่มีตังค่ะ
<laughs>
이 편의점 되게 비싸다고 했어요. 그래서 로세 부자잖아. 나 마이미땅카. 너는 미땅카. 난 마이미땅.